แต่คนที่ไม่ได้กรอกเอกสารนะครับบัตรคิวมาได้เพราะอันนี้ครับบัตรคิวเพื่อเข้าหาเจ้าที่ออมสินเลยเพื่อเข้าหาธนาคาร อย่าง การเพื่อการจัดการที่แทนก่อน คิวนะครับบางที่กรอกเอกสารเสร็จแล้วจะได้บัตรคิวเข้าหาเจ้าที่ออมสิน
ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ลงทะเบียนนะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งเป็น เขาเรียกว่า สิทธิประโยชน์ของท่านเองนะครับที่รัฐบาลมอบให้นะครับวันนี้เป็นวันแรกทั่วประเทศนะครับที่วันที่ห้ากันยาส่วนพื้นที่ตำบลป่าแดดเราจัดที่เนี่ยที่วัดดอนชัยวันที่ห้ากับวันที่หกนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าคนเยอะมากถ้าถ้าไม่ติดเรื่องฝนคนต้องต้องเยอะมากเลยเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งคนที่ถือบัตรอยู่แล้วนะครับก็ต้องมาลงนะครับคนที่ที่ต้องการจะลงทะเบียนใหม่ก็ต้องมาลงนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไป ใช้สำเนาบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับหรือว่าท่านจะมาบริการที่นี่ก็ได้วันนี้เราได้รับบริการจากเจ้าที่ออมสินนะครับสาขาภาคเหนือนะครับน้อง ออมสินมานี่หน่อยการด้านไหนบ้างครับ
ก็วันนี้เรามารับลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในพื้นที่ของตำบลป่าแดดซึ่งเรามองว่า ลูกค้าเนี่ยถ้าเข้าไปใช้บริการที่ธนาคารสินสาขาเนี่ยอาจจะเกิดความล่าช้าเพราะว่าเรามีลูกค้าที่ทำรายการปกติอยู่นะครับก็จึงมาออกมาบริการให้ในพื้นที่เพื่อความสะดวกของประชาชนด้วยครับแล้ววันนี้เป็นวันแรกก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
อันนี้มีการแจกบัตรคิวนะนะครับ เยอะมาก
ลงคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นของใครของมันเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยลงแค่คนเดียวพอพี่แฟนลงกับเขาได้โอเคนะครับ ก็มาใหม่หรอบ้านไก่กับไก่ ครับ เนาะในครอบครัวแบบต้องสนใจทะเบียนบ้านจะมีกี่คนแบบเกี่ยวเพราะฉะนั้นป่อเขาแม่คนเขาก็ลงของเขาลูกก็ลงของลูก ยกเว้นลูกที่ตามกฎสิบแปดถึงมาลงกับเขาเนาะ เอกสารใจบัตรประชาชนเนี่ยครับ ที่เหลือก็แค่บัตรประชาชนของสองคนนะครับ นี่ดีกว่า